สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับช่อง Boss Bam ชาวนาบ้านๆมื้อนี้สิมาพากินทุเรียนยามค่ำเพราะว่าที่แรกน่ะว่าจะเฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนแม่นบ่ บาดเบิ่งติล่ะพี่น้องมื้ออื่นน่ะพันค้าน บ่เป็นเมื่อยๆนะ ก็เลยว่าอยากหยุดซะก่อนแต่ว่าบักทุเรียนมันพันแตกเห็นบ่นี่ แตกพะยะเลย ก็เลยสิมากิน เดี๋ยวแกะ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  เอามือนี่ละโลด ไคอยู่ดอกหนาอยู่
หนาอยู่บนหนาอยู่
มือด้านมือด้านเด้อพี่น้องแต่ว่าหน้าบ่ด้านเด้นี่ ด้านแต่มือนี่ บู๊ยกินบ่ต้องห่วง สะใจเดี๋ยวเอาไว้ทางข้างก่อน แบมแบมเอาทิชชู่มาเช็ดถาดแหน่
อ่ะ
มาทิชชู่มาเช็ดถาดให้แม่ แม่เอาบักทุเรียนวางเมื่อกี้ เอามาเอามา เอามาเฮา เช็ดถาดจักหน่อยเด้อพี่น้อง Yes แม่กินบ่ต้องห่วง เออหลุดมือหลุดมือ เอามือนี่แหละจ้าจกโลด ลืมถือมีดมานำ ใช้มือนี่ล่ะ ให้เป็นประโยชน์ ใส่ละพูนี่คือบ่แตกละบัด อุ๊ย เอามือแงะออกสิได้บ่นี่ ลองเบิ่ง เดี๋ยวเอาจานออกก่อน <laughs> คันน่ะ ว้าว
ว้าว
ปุ้ยพูแบบใหญ่พูดิพี่น้อง แต่ว่าสีในโทรศัพท์แบบซีด แต่ว่า
กินด้วย
เอาปิดโทรศัพท์แม่ ปิดเลยลูกปิดเสียงหนูเลย นี่จ้านี่บุ้ยพูแบบใหญ่พูแบบใหญ่ น้องแหม่มปิดเสียงโทรศัพท์หนูลูก อีหล่า อีหล่าเอาเปลือกไปถิ่มทั้งขยะให้แม่แน่
อือฮึ
สิได้กินง่ายบ่นี่คลิปนี่ ค่าแต่ลีลา ลีลา dog no eat <laughs> บ่ได้เว้าคำหยาบเด้อ dog no eat ซื่อๆ <laughs> มื้อซิมซิม
กินนะ ชิมกัน นิดนึง
แบบแซ่บแบบแซ่บ
อืม
เพราะอีแม่มักทุเรียนสุกอยู่แล้วล่ะ ป๊าดได้หลายอยู่เด้พี่น้อง หน่วยนี่คือสิเกือบ300อยู่ดอก เพราะว่า มันเกือบ2โลอยู่นะ กินแม่หนูอยากหนูกินโลดลูก
อันเอาตัวนี้ดีกว่า
ต้องไปพิธีรีตองดอกกับอีแม่ อันลงคลิปจักคนสิเบิ่งบ่เบิ่งดอก <laughs> เฮ็ดไปโลด เฮาอยากเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดโลด เอ้า เพราะมันเป็นความสุขของเฮาแหม เอาเปลือกไปถิ่มให้แม่อีก อ่ะ สิได้เวลากินได้บัดใส่หนู ให้ใส่แหน่เด้อลูก คาแต่ลีลาพี่น้อง นี่ โอ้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 ย เหีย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  โอ้ย เบิ่ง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 พุ่น ถือว่าได้เนื้อหลายอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่าเปลือกมันบาง นี่สิเอาเปลือกให้เบิ่งนี่ นี่ละ บางนิดเดียวนึงนี่ ถูกใจคัก ซื้อทุเรียน รสชาติก็แบบแซ่บ แบบหอม แบบหวาน เฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนขายพร้อมเด้ นี่ มื้ออื่นคร้านซื่อๆดอก ก็เลยบ่ได้เฮ็ดนี่
พี่น้อง พี่น้องกินแซ่บ
แซ่บแซ่บ ขอบอก มาแบมแบมมากินนำแม่
เป็นไงเนี่ยครับ
อ้วน แฮงอ้วน แฮงมักแนวอ้วนๆ ถืกคิงอีแม่คักหลาย เฮ็ดคลิปกินนี่ อยู่บ่ได้ก็มักกินอยู่แล้ว เบิ่งหุ่นโลด
อย่างที่ผมมันขาวๆนี่
เอาออกให้แน่งอกว่ะ
อะไร
ต้องเล็มให้เบิดเด้ เพราะว่ามันแพง <laughs> เม็ดนิดเดียว แล้วมาเบิ่งอันใหญ่ๆนี่ แบบหนูกินนำแม่บ่ อันใหญ่ๆนี่
แบ่งกัน
ให้แม่กินนี่ เอาหนูกินหม่องกลางมันนี่ จั่งเอาอีก เอาหนูปิดเสียงโทรศัพท์หนูแหน่ เห็นว่าก็ได้ เบาหวานสิบ่ขึ้นบ่น้อ ตอนกลางเว็นก็กินข้าวเหนียวทุเรียน
เบิด
มื้อแลงมาฟาดบักทุเรียนอีกเป็นหน่วยเนาะอ้าว แม่แบบอ้วน <laughs> มันเป็นเสียงตดนะว่าหันนี่ <laughs> ปาก ตด
ผล
เออ แซ่บบ่ แซ่บอยู่ลูก แม่พุ่นน่ะ
<laughs>
โอ้ยเลียฮอดปากเลียฮอดมือมัน แซ่บ ครับ
เพราะเขาก็เหมือนกัน
ขอแม่ ขอโลด
เอาไม่ได้เลย ถึงได้พี่น้อง
หนูอยากเฮ็ดหยังหนูเฮ็ดโลดลูก <laughs> ว่าแต่บ่เฮ็ดให้เจ้าของเดือดร้อนกับคนอื่นเดือดร้อน หนูอยากเฮ็ดหยังหนูก็เฮ็ดโลดแม่บ่ห้ามดอก เอ้าแม่ได้ยินเสียงน้ำแล่นไปปิดน้ำให้แม่ไว เร็วๆๆๆๆไปปิดน้ำก่อนไป ฟ้าวมาเด้อเดี๋ยวแม่กินเบิดก่อนเด้
มาเลย
โอ้ยจวดจ้าน
บาดจะจวด
ดีเนาะไอ้บอลเราบ่มักทุเรียนเนาะไว้พยานเฮานะ อีพ่อจ๋าอีพ่อจ๋าก็ บ่ค่อยกินเพราะว่าเลาย้านเลาเป็นฮ้อนใน
อะไร นี่
<laughs> อยากเฮ็ด
คือเรื่องป่า
โอ้ยผมก็ได้
เขาผ่านมาคน
แม่พู้นน่ะ แม่มันแซ่บอีหลีเดะ
ยาผมนึกตรงก็ไม่ได้อีก
จ้า
โอ้ยพี่น้อง แต่ว่าได้อีหนุ่มมันนอนแตะหัง
โอ้ยเฮ็ดคลิปกินนี่คือง่ายแท้วะ
เดี๋ยวอู้อู้จ้ะ
เฮ็ดคลิปนี่นะเฮ็ดคลิปกิน
เมื่อนั้น
เพราะว่าอีแม่มักกินอยู่แล้ว
เมื่อนั้นเนี่ยบอกว่า ขนมใหญ่ขึ้นมากแขวข้างบนมันสิใหญ่ขึ้นมันใหญ่ก็แม่บอก แขวข้างล่างมันใหญ่มากก็แม่บอกนี่ หัดใหญ่มาก
เออใหญ่มากมันก็สิใหญ่ตามขนาดหน้านู่นแหละ ตามขนาดปากนู่นแหละ เห็นไหมเห็นไหมเขียวซ้ำหมักซบไถนี่เขาเอิ้น <laughs> ให้หัวซะเถอะ
จ๊ะถ้ามันถึงนี้
ยัง
มันสนิทก็ยังรถไถ
สเตอร์รูดด้วยพวกหนูเขียวไปหวันน่ะ <laughs> แซ่บอีหลีติ สมกับผู้ลางคนให้แอวอยากกินอยู่ มันแซ่บจั่งซี้ตั่วซั้นจั่งว่าให้แอวอยากกินเอ้า <laughs> กินได้คือเก่าเชื้อโรคมันนอนละปานนี้ แต่กี้หน้าแม่ก็แหลมๆคือหนูนี่น่ะจ่อยๆ
หน้าแหลมๆแต่ว่าหลังบ่แหลมบ่
บาดนี้
หลังแหลมบ่ตอนนี้
แม่อ้วนบัด
นี่ไม่ใช่แม่ตอนแม่จ๊ะเป็นยังไงตอนเด็กๆนะที่แม่นั่นหลัง หลังแหลมขึ้นยังรู้วะ หลังก็แหลม
พ่อใหญ่เลาเอิ้นแม่ว่าอีหน้าหนูเลาว่า อีหน้าหนูซิ่งตาสวด
แม่เป็นยังคือเป็นยังพ่อใหญ่เรื่องว่า หนูแหลมหนูแหลม
ก็หน้าแหลมเนาะเลาก็เอิ้นอีหน้าแหลม
ไม่ใช่มาแหลมดอก เอ้าอีแม่มีปากสองสันใช่
บ่มันหมานี่หน้าแหลม
แม่จ๊ะเอาทุเรียนออกนะก็ยังปากแม่จ๊ะมีสามสันเอ้ยสองสันเนี่ย <laughs> ความแม่จ๊ะมีสองสันของหนูไม่กี่สันนี่ มันมีจักสันเลย
โอ้ยพ่อแม่พุ่นน่ะเกินสามสันมาน่ะ <laughs> โอ้ย สรุปว่าสิเฮ็ดคลิปกินหรือคลิปเว้าเย็น
ให้ขา
เผื่อมีคนมาเบิ่งเขาก็สิอยากไล่เราเว้ากันอยู่เดะเนาะ <laughs>
ก็บ่ดีแหละ
กินโลดบ่เป็นหยังเนาะเชื้อโรคบ่ทำงาน แต่ว่าก็ เขาก็สิรับได้อยู่ดอกเพราะว่า เราเป็นคนแนวนี้เนาะ อิหยังก็เย็น
อื
แซ่บ
ปากเขาตัวก็กรอบอีก
ขอซื้อตอนสุดท้าย เนาะ ให้คนอ้วนเนาะกินเฮ้ยกินดีๆเนี่ยเห็นว่าก็ได้ไอ้เจ โอ้ย ข้าวกิน
แต่พอกิน
13 นาทีแล้วข้าวเดียวข้าแต่เว้า ฟ้าวกินฟ้าวกินคลิปจะยาวโพด
เบื่อ ไปละ
มื้ออื่นไปเลาะใส่เฮา
ไป
ไปเลาะหน้าคือเก่าอะ
ไปละ
โอ้ย
ไปละบินทู
เซ็ตปาก
ไปกินบินทู
ไปกินบิงซู หาแต่แนวอ้วนๆให้แม่บ่
ฮะ นี่เนี่ย
หนูสิเลี้ยง
อีก20 บาทป่ะ
เหลือแต่ใน เกลี้ยงแอแซดจ้า
เอาไปปลูก เอาไปปลูก
จ้าเอาไปเพาะเอาไปเพาะเอาไปเพาะแล้วก็ปลูกไว้ เพื่อมันใหญ่
มันก็โดนต่อ
อ่ะ มาลาท่านผู้ชมเลย
บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเที่ยวหน้าสิพาไปกินอีก งานอยู่สวนบ่ค่อยมีดอกช่วงนี้ มีแต่กินมีแต่กินแล้วก็เล่นน้ำ
กินกิน กินกับเปลือกกินกับเปลือกกินกับเปลือก
เล่นน้ำเล่นน้ำสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำแล้วแล้ว
พอพองแผว เขาเรียกว่าพอพองแผว
จ้า อ๋อคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
กดติด